ปินคะปินทำอะไรคะ มาดูน้องเป๋าตังเหรอคะ เหรอ น้องเป๋าตังอยู่บ้านป้าวันใช่ไหมน้องเป๋าตังเป็นหมูแคระนะคะน้องปินชอบมาดูน้องเป๋าตัง ปินเรียกเป๋าตังได้ไหม ค่ะยายเดินอยู่หน้าบ้านลูก หนูอย่าเอาไม้ไปแหย่มันนะลูกสงสารมันนะคะ มันตัวเล็กกว่าหนูนะหรือมันตัวใหญ่กว่าหนูวะ ปินขาปินขาขอไม้แม่ได้ไหมคะ ขอไม้แม่ได้ไหมคะคนดีขาแม่ขาแม่ขอได้ไหมคะ มันอันตรายมันจะทิ่มตาแล้วก็มันจะทำน้องเป๋าตังด้วยลูก แม่ขอก่อนนะแม่ขอนะคนดีนะ เอามาพูดง่ายแท้ ปิน ปินพูดว่าเป๋าตังได้ไหม ปินอย่าทำน้องปินอย่าทำน้องลูก อย่าเอาไม้ไปแหย่น้องลูก เป๋าตังเป็นน้องปินนะแต่รู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าปินแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะหนู <laughs> หนูอย่าเอาไปแหย่มันลูกสงสารมันถ้าเกิดว่าเป๋าตังมันเอาไม้มาแหย่หนูบ้างล่ะใช่ไหม เหมือนกัน หนูก็คงกลัวเหมือนกันใช่ไหม อย่าทำอย่าทำลูกป้าวันจะว่าป้าวันจะดุป้าวันจะดุลูก ป้าวันจะไม่ให้ดูน้องเป๋าตังอีกนะคะ ปิน ปินจ๋าเราไปดูปลาบ้านน้องดีต่อดีไหมคะ
ไม่
ไปเถอะ
ไม่
หนูจะดูเป๋าตังเหรอ ถ้าหนูจะดูเป๋าตังหนูพูดเป๋าตังได้ไหม เป๋า เอาพูดเป๋าก่อนเร็วเป๋า ปินไม่แย่ลูก ป้าวันจะดุป้าวันจะดุ ปินขาเสียงดังน้องเป๋าตังตกใจนะลูกเห็นไหม ปินขาหันหน้ามาหาแม่หน่อย พอน้องเข้ามาใกล้ๆปินก็ตกใจเหรอ ให้ดูเป๋าตัง พี่ๆดูเป๋าตังกับปินไหมเป๋าตังน่ารักนะเป๋าตังเป็นหมูแคะลายสวยมากเลย ไหนมีลายอยู่ที่ตรง ลำตัวตรงกลางลำตัวแล้วก็หาง น้องเป๋าตังน่ารักมากเลย แล้วเด็กคนนี้ล่ะ อย่าเอาไม้ไปแหย่น้องลูก ระวังรถค่ะระวังรถค่ะ ตอนเย็นๆปินก็จะเดินกินข้าวกับแม่นะคะแล้วก็ ดูสิงสาราสัตว์รอบหมู่บ้าน มาดูน้องเป๋าตังหนึ่งดูปลาบ้านน้องลิหนึ่งใช่ไหมปิน อ้าวเจอของเล่นซะละ เจอดินของเล่นซะละ <laughs> เดี๋ยวดินจะเข้าตานะ หนูอย่าทำแรงสิลูก ปินไปวิ่งแข่งกับแม่ดีไหมคะ ไปวิ่งแข่งกับแม่ดีไหมคะ ปินคะ ไม่เห็นไปเล่นกับน้องเป๋าตังเลยไหนบอกจะมาดูเป๋าตังไง ไหนบอกจะมาดูเป๋าตังไง ไหนบอกแม่ว่าอยากดูเป๋าตังไงคะ เอาลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะคนเก่งค่ะสกปรกแล้วลูก ค่ะ ปินไปชี้เป๋าตังให้พี่จ๋าดูหน่อยได้ไหมคะเป๋าตังตัวใหญ่ไหมคะ ปินขา เดินเล่นยามเย็นกับน้องปินไหมคะพี่ ปินเรียกพี่ๆมาเดินเล่นกับปินเร็ว พี่ๆขามาเดินเล่นกับ Pincha ไหมคะ เจ็บเหรอลูกเจ็บมากไหมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก หายแล้ว เด็กก็ต้องเล่นดินเล่นทรายใช่ไหมปิน เด็กก็ต้องเล่นดินเล่นทราย แม่เอาไม้ไปซ่อนปินก่อนนะ ปินจ๋าพาแม่ไปดูเป๋าตังหน่อยได้ไหม พาแม่ไปดูเป๋าตังหน่อยได้ไหมเป๋าตังนะมันนอนคุยกับใครก็ไม่รู้ปินไปดูซิมันพูดว่ายังไงบ้างลูก น้องพูดว่ายังไงบ้างคะ ปินขาปินขา น้องเป๋าตังนะน่ารักไหม น่ารักไหมคะ อ้าวไม่สนใจเป๋าตังเละ มัวแต่เล่นดินเละ ยิ้มหวานทีนึง ยิ้มแบบเป๋าตังได้ไหมเป๋าตังมันยิ้มยังไงคะลูก อ๋อเหรอมันยิ้มอย่างนั้นเหรอคะ ปินโบกมือบ๊ายบายหน่อยได้ไหมคะพี่จ๋าเดี๋ยวน้องปินพามาดูเป๋าตังใหม่นะคะวันนี้ปินขอเล่นดินเล่นทรายก่อนนะคะ แม่พากินข้าวก่อนนะคะพี่จ๋าบ๊ายบายค่ะ